สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า พ้อกับใหม่ศรีมณีแดงอีกแล้วนะจ้า ชาวนานอร์เวย์แชนแนล พี่น้องจ๋า <laughs> ใหม่ศรีใส่ชุดทำคลอดแกะอีกแล้วจ้า <laughs> ขณะนี้เวลา 6 ทุ่มของนอร์เวย์เนาะจ้าเนาะ ใหม่ศรีก็ตื่นมาเป็นยามถึง 6 ทุ่มเนาะจ้ะ ใหม่ศรีก็เป็นยามเฝ้าแกะถึง 6 ทุ่ม แต่ว่าตอนนี้มันกำลังสิออกลูก ใหม่ศรีสิได้นอนบ่มื้อนี้นะพี่น้องจ้า แต่ว่ามันใกล้สิหมดแล้วล่ะพี่น้อง และอีก ถ้าคลอดแม่นี่แล้ว แล้วก็เหลืออีกแม่เดียวเนาะ ตอนนี้เหลืออีกสองแม่ เดี๋ยวใหม่ศรีสิให้เบิ่งนะจ้า เดี๋ยวใหม่ศรีสิกลับกล้องให้เบิ่ง นี่จ้าพี่น้องจ้า ตัวนี้มันใกล้จะคลอดแล้ว เหลือแม่นี่กับแม่นี่จ้า บ่รู้ว่ายามใดสิคลอดเนาะแม่นี่นะ เหลือสองแม่จ้ะ ถ้าคลอดตอนนี้แม่นี่ โอ้ย เสียงกะโหลงกะก้องลงก้องลง ถ้าคลอดแม่นี่แล้วก็เหลือแม่เดียวพี่น้อง ใกล้จะเป็นไทแล้วจ้า เดือนหนึ่งเต็มๆ เดือนกว่าเนาะจ้ะเนาะ แล้วใหม่ศรีสิให้เบิ่งตัวนี้พี่น้อง แล้วใหม่ศรีสิให้เบิ่งแม่นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ แม่นี้ เขาจัดการใหม่ศรีตั้งแต่ตี 4 เมื่อเช้านี้จ้ะ ตี 4 ของเช้าวันนี้เนาะจ้ะเนาะ เขาเจ็บท้องคลอดน่ะนะ บัดนี้ตี 4 ใหม่ศรีตื่นขึ้นมาเนาะ บัดนี้ลูกเขาตัวใหญ่พี่น้อง มันออกผิดท่า มันออกไม่ได้ ใหม่ศรีต้องโทรเรียกหมอ ใหม่ศรีพยายามทำคลอดอยู่ประมาณ 20 นาทีนี่แหละ ใหม่ศรีก็พยายามทำคลอดอยู่ประมาณ 20 นาทีเนาะจ้ะเนาะ แล้วทีนี้มันทำไม่ได้ มันออกไม่ได้นั่นนะ ใหม่ศรีก็แฮงผู้หญิงเนาะ มันก็บ่สู้แฮงผู้ชาย แล้วทีนี้ตุ๊อ้วนลาวก็เฮ็ดบ่เป็น ลาวดึงบ่ได้ ให้ตุ๊อ้วนดึงก็บ่ได้จั่งซี้ มือเขาใหญ่ คือมือเขาใหญ่ เขาจก เขาล้วงเข้าไปไม่ได้อะนะ ต้องโทรหาหมอจ้ะพี่น้อง ฮู้บ่หมอมาเฮ็ดกว่าตี 4 เนาะ พอกว่าหมอจะมา ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือเกือบชั่วโมงหนึ่ง แล้วหมอมาทำอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงเต็มๆ ถึงออกได้นี่ ขนาดเป็นสัตวแพทย์นะ ขนาดเขาเป็นหมอนะ เขายังทำเป็นชั่วโมงเลย เขาถึงเอาออกได้ แล้วใหม่ศรีจะมีปัญญาออกบ่เนาะ <laughs> บ่ได้เก่งปานนั้นเด้คน <laughs> เฮ้ย แล้วเราต้องฉีดยาให้เขาจ้ะ ฉีดยาแก้อักเสบ ฉีดยาฆ่าเชื้อโน่นนี่นั่นเนาะจ้ะเนาะ คือหมอเขาก็จะฉีดให้แม่เขา แล้วลูกเขาก็ว่าแม่นสิตาย ก็รอดจ้ะพี่น้อง บ่ตายก็ดีอยู่ แต่ใกล้แล้วแหละ ใกล้จะเป็นไทแล้ว ใหม่ศรีตื่นตั้งแต่ตี 4 ของวันนี้ เขาเจ็บ เขาเจ็บท้อง เจ็บท้อง เบ่งสิออกลูก ใหม่ศรีตื่นตี 4 แล้วทีนี้ใหม่ศรีทำคลอดเสร็จเนาะ ใหม่ศรีก็ไปทำงาน 7 โมงเช้า คือตื่นตี 4 แล้วก็ทำคลอด แล้วก็เลยไปทำงานเลย แล้วกลับมา 4 โมงเย็น กลับมา 4 โมงเย็นก็ไปเถียงนาน้อยละพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำพักผ่อน นี่ล่ะ ถึง 6 ทุ่ม ตอนนี้ 6 ทุ่ม ใหม่ศรีก็จะทำคลอดนะจ๊ะเนาะ ทำคลอดจ้ะ ใหม่ศรีก็จะทำคลอดจ้ะ ทำคลอดเสร็จแล้วก็ใหม่ศรีก็สิได้ไปนอน ตี 1 มันสิแล้วบ่นี่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวใหม่ศรีสิพาไปเลาะเบิ่งแกะน้อยอีกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง เอาสองตัวนี้เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง นอน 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 มีแต่อ้วนๆ จ้ำม่ำแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ตู้อ้วนมาแล้ว เดี๋ยวใหม่ศรีสิไปทำคลอดแกะก่อนเด้อ เดี๋ยวใหม่ศรีสิไปทำคลอดแกะแล้วจ้ะพี่น้องจ้า อันตู้อ้วนมาแล้ว โอ้ย ไฟส่อง โอเค คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจใหม่ศรีแหน่เด้อจ้า กดกระดิ่งพร้อม ติ๊งติ๊งติ๊ง สวัสดีค่ะ